ต้มยำปลากระป๋องกันจ้า อันดับแรกจ้า อีหล่าก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่หม้อจ้า แล้วก็ใส่ข่าลงไปเลยนะจ้า ใส่ข่าตะไคร้จ้า แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกนะจ้า จักหน่อยหนึ่งจ้า เพื่อให้มันได้ส้มห่วยๆ เนาะจ้า ต่อไปจ้า เฮาก็จะใส่เป็นคนอร์นะคะ ซุปก้อนก้อนหนึ่ง แล้วก็ต้มยำก้อนก้อนหนึ่งนะคะ ถ้าจะใส่ต้มยำก้อนสองก้อนมันจะส้มโพดนะจ้า แล้วอีหล่าก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะจ้า มื้อนี้จะใส่ปลากระป๋องลงไปสองป๋องจุกๆ เลยนะจ้า จะได้อิ่มๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า เมื่อใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะจ้า อีหล่าก็จะต้มไปเรื่อยๆ จ้า ต้มไปเรื่อยๆ นะจ้า ก็จะใส่อันนี้โคเลเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เมื่อน้ำเดือดน้ำฟดแล้วเนาะจ้า อีหล่าก็จะทำการใส่เส้นเด้บัดนี้จ้าพี่น้อง เส้นที่จะใส่มื้อนี้นะจ้า อีหล่าจะบ่ได้แช่น้ำนะจ้า เฮ็ดเร่งด่วนเนาะ อีหล่าก็จะแกะออกจากซองแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะจ้า ไอ้เส้นที่อีหล่าใส่จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ใส่ลงไปได้ มันบ่เปื่อยบ่นี่จ้ะพี่น้อง ใส่แซ่บอยู่อีหล่าว่านะจ้า บ่ต้องแช่นะจ้า หรือว่าถ้าแช่ก็แซ่บไปอีกแบบนะจ้า แต่ว่ามื้อนี้อีหล่าบ่ได้แช่เนาะ เฮ็ดแบบเร่งด่วนนะจ้า ต้มๆๆ ไปเลยนะจ้า เมื่อเส้นเริ่มเปื่อยเริ่มอันนี้แล้วนะคะ เริ่มเซาแข็งแล้วเนาะจ้า อีหล่าก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะจ้า เมนูนี้เฮ็ดแบบเร่งด่วนจ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้า แต่ว่าก็แซ่บจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะจ้า เมื่อได้ที่แล้วเนาะค่ะ ฟดน้ำฟดแล้วเนาะ ก็ชิมรสชาติเบิ่งค่ะ ถ้าโอเคแล้วก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า